เฮ็ดไว้แล้ว
อันพ่อเฮาก็เฮ็ดเป็นบ่แม่นบ่
อันนี้เฮ็ดบ่เป็น
โอ้
แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดไว้
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ครับ
นี่เอาแหวงเฮ็ดไว้นี่เดือนเก้านี่
ครับโอ้
งวดที่มานี่เดือนเก้านี่
งวดที่มาเพิ่นให้เด่นเก้าเนาะครับเนาะ
นี่ อันนี้เอาแล้วนี่เอาอยู่ในนี่บ้านนี้สิกลับเอา
โอ้ โอ้แสดงว่าเพิ่นจับคู่ตัดให้แล้ว
เออ
โอ้ครับครับ โอ้อันงวดมื้อนึงเลขเพิ่นเข้าบ่พอ
เฮาจะเอา 93 98 94
เขาก็ทุกงวดละ
เข้าคู่งวดถือกันหมดบ้านเลยแม่นบ่
95 97
ถือ
พลาดจังหวด
บ่พลาดจักงวดน่ะ
ตนเดียวว่าหันเท่านั้น
ป๊าดถือ
แต่ว่าเล่าถือผู้เดียว
ป๊าด ถือหมด
แต่ว่าเล่าว่าพลาดจังหวด
ถือตัวกัน
ว่าหันเราได้
ป๊าดถือตกกัน
10,000อยู่ดีว่าหันก็ได้
โอ้10,000ก็ดีที่พอเฮา
บ้านนี้รอบก้อนนั่นก็อยู่นำกันนี่ทีมงานเดียวกันนี่ไอ้หนึ่งถือเทั้งเมียเทั้งผัวนี่
อื ม
โอ้ยบ่70,000ติ
ป๊าด
70,000หมดแล้วล่ะ
ถือทั้งผัวทั้งเมียน่ะ
ใจขาดนี่แหละนี่
ป๊าดได้70,000
ว่าเนี่ยพ่อเลี้ยงคือคุ้มหมดแล้วไอ้คุ้มหมดแล้ว
ป๊าดได้คู่งวดเข้าคู่งวด
อันนี้บ่ทันได้ซื้อแต่ว่าเอาออกจากนี้จับไว้นี่
โอ้ผู้เพิ่นมาเก่ง
จับไว้บ้านจังสิไปกลับเอาไหมบ้านนี้
ครับ
ย่าง
มันบ่หลุดคือปลากินเบ็ดดอกอีหล่ะ
บ่ <laughs> บ่หลุดคือปลากินเบ็ดดอก
ได้หลาย
คนยังหลายอยู่คนเต็มศาลาอยู่
นี่แหละไอ้จับเลยแม่นเดือนเก่าเด้อเสี่ยง
เด่นเก่าเพิ่นเฮ็ดบ่เพิ่นเฮ็ด
เดือนเก่านี่เฮาจับ 9 3 9 4 9 5 9 6 9 8นี่แหละเขาเจ้าเฮ็ดไว้ตัวนี้มันสองตัวทั้งใจนี่บ่แม่นสามตัวนี้มันสิแม่นจากนี้ไป
เพิ่นตีตารางไว้อยู่ อืม
คือบ่8 9ก็เอา98เด้อเนาะ
เอามันบ่ทันได้กลับ สิกลับอยู่นี่คันกลับมันสิเป็น 12
ดังบันดังนี่นั่นน่ะพ่อลุง
อืม
คู่อย่างนี้มันเลขของคู่นี่
เพิ่นเว้า หนวดคุยกัน
เลข
กันเนี่ยนะ
แต่ว่าเลขเพิ่น
9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 บาดนี้เฮาก็จะเอา8 9 7 9 6 9
ดังหยังโอ้ยยาพ่อแหวง ดังเป็นดังดีอยู่นี่ว่าซั่น น้องอูนี่โอ้ย
เอ้า
5 9 4 9 3
ยาพ่อแหวงอะไรอย่างนี้
เอ้าพอตัวนี้ตัวโครงสร้างมันบ่นี่ตัว
9 อันตัวนี้มัน
ตัวนี้คือตัวพี่
แหวงหัวใหญ่
ตัวนี้คือตัวนี้มันเป็นตัวล่าง
ตัวบน
โค้งมันโค้งสางมันนั่นละ
ตัวนี้ โครงสร้างมันนี่
ครับครับ
มันมาในรูปนี่เขาเจ้าเห็นมันคันว่าง่ายว่าเขาเอิ้น
มี 8 มี 9มี 4นี่บ่ครับ
ครับ นี่แหละเขาเอิ้นเลขเศียรพระอันนี้เขาเอิ้น
โอ้เลขเศียรพระ
นี่อันนี้มันเป็นบนนี่
ร่องบนสิบฟังดอก
โอ้อันนี้บน
อันนี้มันเป็นบนนี่เขาเจ้าเฮ็ดมามันเป็นบน
มันอยู่ร่วมกันตลอด ผมอยากจะมาเฮ็ด
เป็นบนอันนี้เป็นล่าง
บางหันมันออก71เขาเจ้าก็เลยเอาหยังล่ะเขาเจ้าเอา1 2 3ไปนี่ของเขาเจ้าเฮ็ดมาสูตรของเขาเจ้าเขาเฮ็ดบ่เป็นดอก
โอ้ครับ ครับ อันนี้พ่อเพิ่นไปเอาเงินผู้เฒ่าเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้ว
เขาเจ้าเคยเฮ็ด มันเฮ็ดไว้แล้วนี่
เลขนอกล็อกเนาะเลขเจ็ดหนึ่งเนาะ
อืมเลข7 นี่
โทษให้เรามา ไม่ค่อยคัก
โอ้แม่นเนาะ
กันมาม่าก็กลับมายังแค่อยู่
โอ้แต่ว่าคนยังเต็มศาลาอยู่
จำเลย
แต่ว่าบ่คือ
มาว่า
มาจังน้อยพุ่นล่ะมื้อวานข่อยนอนหลับมันมาจอบเบิ่งข่อยนอนหลับมันบ่กวนมันครับเงียบบรรลุมันก็ออกมาอีก
อืมแสดงว่าเราสิมาเดี๋ยวถ่าเรา
เอานี่ไปเรียนนำ
ส่วนมากผู้ตุเพิ่นสิตามเลขลาง แต่ว่า10เทื่อมันก็บ่เข้าตรงมันหั่นล่ะมันเข้ามาเป็น10งวดแล้วว่าคือว่างานมันออก
โอ้ โอ้
อันนี้เอาล่างเฮ็ดไว้รถอย่าไปเลย
ออก 83นี่เนาะ
โอ้เข้ามา10งวดแล้วติครับ
เข้ามาเป็น10งวด
ป๊าดเข้ามา10งวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
เขียนไว้อยู่ 4
เมาวันเศร้า
5มันก็เฮ็ดแบบเดากันไปเดากันมา
อืม ครับ
นี่
วันเศร้าเมาอยู่น่ะไป
นี่มันเด่นเก่า
โอ
มัน
นี่แหละนั่นข่อยให้เจ้าเบิ่ง
้เน้นโอ้เด่นเก้า
เมาหัว เมื่อนี้
คันลังเทียบางหันมันออกเทิงดิ
เอาเฮ็ดเทิงไว้โลดให้เขาเจ้าบอก
แต่ว่า สันวิธีการกันผู้มักเทิงลางเที่ยมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะอันเทิงสิเฮาก็เฮ็ดแบบว่ามันออกสูตร
เฮ็ดบนล่างไว้เลย ปีสี่นี้จะได้เลย
นี่ล่ะวิธีการเฮ็ด
93
พัดเข้ามา 10งวดแล้วติครับ
จังซี่ล่ะเฮ็ดเอา เรียกเอาละแตะก่อนเนี่ยเอาสังเกตเบิ่งลางเที่ยมันสิออก
วันนี้ 93นี่เอายังใส่ตอนหลักร้อย
ลางเที่ยออกอัน
มันเป็นหา93
ล่างอยู่จังซี่ ตอนออก97ก็จำบ่ได้แล้วเนาะ
เป็นได้ใส่หลักร้อย
คันสีกทิ่ม ผมเฮ็ดไว้หน้ากระดาษหนึงก็เฮ็ดเล่นไปมั่วให้ถ้าโดนๆก็บ่ค่อยสนใจพัดสนใจกันผู้
วันเสาร์วัน 93 มันออกมาเสาร์บ่แม่น
เจ้าก็ถือเป็นติดๆกัน
อืม อันบาดนี้งวดนี้ ตัวนี้เห็นบ่ครับนี่ตัวงวดนี้
นี่มันเด่นนี่เฮาหาใส่เอา
เรียนเก้า
อันนี้สูตรล่างกันบ่ครับนี่
เออล่าง
สูตรนั่ง
สูตรล่าง
คือเอาหลักหน่วย ไว้จุดนี้โลดล่ะแล้วก็ไล่มาจังซี่นะเจ้าสีเอาก็ได้วิธีการเจ้าสีเอาไป
ครับครับ ครับ ครับ
เฮ็ดจังซี่มันมักบน
อืม
ยันเป็นล่างนะหลักเขา
งวดสิมาแล้วนี่ทั้งบนทั้งล่างแล้วนี่
ว่าสิมา ว่าสิมา
อืม
เจ้า 79 97
อันนี้บนอัน
สี่
จะไปซื้อมันออก
นี้ล่าง
อันนี้บน
ดอกเนี่ย
เออเพราะว่ามันหนึ่งเนาะออกเกียรหนึ่งมันปะ
79 ก็ออก 97ก็ออก
ครับ
เอาหนึ่งใส่ก่อน
โอ
อันออก
้
เอาหลักหน่วย วิธีการเจ้าสีเข้าไปนี่ก็ได้เฮ็ดเอาก็ได้
ครับครับ โอ้ครับ
แล้วลองไปเขียนเบิ่งว่าเอาใบตรวจเลขเก่าๆมาแล้วก็เฮ็ดลองเบิ่งวิธีการเออล่างมันยังบนจังซี่มันจะถือเฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่ง
เฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับ
สิได้รู้จักสถิติว่า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
มันโดนมันจัก
โอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชม
10กว่างวดแล้วมันทำบ่ทันเอะใจกัน
แต่ว่าไม่เฮ็ดกับว่าผ่านจังหวัดจักสิถือน้ำอาจารย์
อันนี้สูตรล่างอันนี้สูตรบน
พากันเฮ็ดกันอยู่นี่
10กว่างวดละ
โอ้ 10
ถือเป็นยังหรือบ่ถืออะไร
ปาดเข้าเป็น10 งวด
มันโดดว่างั้นโดดก็บ่โดด
ผู้บ่ถือก็
เอามันตนมีตนเดียวว่าหั่นเนาะ
หมดดอกโดด
โอ
แห่ไข่
้
ตน
ซุ่มบ่ถือคือซื้อได้หน่อยโตนบ่ถือ
อืม
คันซุ่มซื้อหลายๆนี่ถือเนี่ย
ลางเที่ยออก
ไปครับบนล่างบ่ค่อยผ่าน
อืมนี่เนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะสูตรนี้
อืม อันเฮ็ดไว้โลด
พากันเพิ่นมาแต่ไสล่ะ
ครับ
คือทำตัวเป็น
มัน
ไปลองเอาไปลองเฮ็ดย้อนหลังมึงเนาะครับเนาะ
อาจารย์
มาถามออกตัวสิแพง
สูตรนี้เนาะ
พากันเฮ็ดอยู่
เลยยัง
โอ
เล่น
้
นี่แหละหมู่เจ้าถือไว้สมมุติว่ารอบนี้มันออกจังซี่แหละบัดรุ่น
เอาให้มันหงายแต่งมันยังซุ่มไข่
มันสิออกตัวใดก็หมู่เจ้าก็เฮ็ดคือจังเขาว่านั่นล่ะ
บ้านอยู่ไสยายบ้าน
ครับ อืม
โอ้บ้านแก้วนี่
บาดนี้เพิ่น บาดนี้เพิ่นตัดออกมาให้เนาะเพิ่นจับคู่ออกมาให้เนาะครับเนาะ
เอออันนี้อันข่อยเอาให้เจ้าตัดนั่นข่อยเด่นเก้า
ครับครับ
สิกินกาแฟเด้อ
ข่อยเอาเท่านั้น
อันนี้แหม
นั่น
ครับครับครับ
ลองเฮ็ดคือผมว่าเด้อ
93 94 95
ครับ
ปูนย้อนหลังมาเอาไป
96 98
ย้อน
สมมุติย้อนหลังตั้งแต่เจ้าเบิ่งเอาหนังสือพิมพ์เก่ามาว่าเออประจำวันที่นั้นมันออกแล้วก็มาตั้งแล้วก็มันบานรอบหลังก็มันมาออกแล้วก็สิฮู้จักว่ามันออก
โอ้รู้จักว่ามันเข้าเนาะครับเนาะ
จังสิฮู้จักว่ามันเข้าเรียงกันมาเท่าใด
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ ที่แบ่งปัน
ก็เฮ็ดลองเบิ่ง
โอ้ครับครับ
แต่มันบ่เข้ากันโน่นถิ่ม เสียเงิน
<laughs> โอ้ง่ายเนาะมันบ่เข้าก็ย่อถิ่ม
บ่มันแม่นผู้มันดีๆเฮาก็โตนมาหันกันยังบอก
โอ้
ตั้งแต่ปีใหม่มาเขาตะโตนหมดคนหนึ่ง
โอ้ครับเล่นล่างอย่างเดียว
เออ แต่ว่าบัดนี้ข่อยสิคุ้นบนลังแหวว
อืม
มาสนกาแฟ
นี่นี่ฮะ
เอาอะไร
ดิ
นี่เด้อล่ะเอา
เบิ่ง
อืม
ตัวจนการไปออกจนประกาศมา
พ่อใหญ่อันนี้ก็นำบ่ถึกอันลังเทียก็บ่กลับเอาเด็ด
บินเบิ่งเขามาเอาเงิน ไปได้มัน
โอ้ลางเที่ยก็บ่กลับติพ่อ
อยากได้เงินหลายบ่กลับ
ว่าจะได้ตืมเงินเก่าแน่ว่าถึงก็บ่ได้ตาม
โอ้ยว่าเกี่ยวมาเติมเงินเก่าแท้ติ โอ้
เอานักๆเลย
แต่ว่ารอบนี้คิดว่าสิบ่รอดข่อยอยู่
โอ้ เอาคิดว่าสิบ่รอดนี่
ที่นี่ล่ะ
คิดโอ้พ่อว่าสิบ่รอด
ข่อยคิดว่าบ่รอดข่อยรอบนี้
มันไปหรอก
เอาพ่อคิดว่าสิบ่รอดนี่พ่อเน้นตัวใดนี่อันคันแม่นเน้น
ข่อยเน้นบ่ได้คือข่อยนั่นแหละข่อยจะเรียนเท่ากัน
บ่เน้นบ่ได้
สี่ก็เริ่มวิธีการ
หมดเลยนี่
เล่นทอกันหมดเลยแม่นบ่ครับ
บัดนี้สิเอา 39 49 69 79 89ข่อยสิคูณบ่ล่างไว้เบิดเลยบัดข่อยจะเรียนท่อกันตัวละ 3,000 4,000 ข่อยเรียนท่อกันไปเบิด
โอ้ โอ้เล่นทอกัน โอ้ครับ
3,000ก็ได้กำไรประมาณ600
นั่นล่ะ
เอา
นี่ซื้ออยู่
บัดนี้
เอาเลขบ่หลายเด้
พ่อใหญ่อันนี้เพิ่นซื้อบ่หลายเดิแต่ว่าเพิ่นเอาตัวหนักๆถือเล่ากันลัก
เลขห้าคู่นี่ล่ะพ่อบ่หลายเด้
เข้าตัวเข้ามาเข้าจังเหรียญนักๆเหรียญบ่มีตัวนัก
6-7หมื่นไปนะเล่าก็สิบ่
ครับ
เหรียญค่านี่ติ
ค่อยกลับแล้วเดียว
ตัวใดมาเพิ่นก็
เออตัวใดมา
เสียงมันหลาย
เลยแมันบ่
เห็นบ่
เอาเน้นไหนแน่พอ
คันบ่ถือเขากินมัน
ตัวใด
เน้นบ่ได้คือข่อยก็เน้นบ่ได้
นี่ว่าเฮ็ดมันนั่น
ครับ
ต้องเรียนตัวนัก
ธรรมดาเลขก็เจ้ามันสิเข้าตัวจังซี่มันสิ
คันบ่มีตัวนักนี่
ตัว
เข้าจังซี่8 9 จังซี่
8 9ส่วนมากมันนี่
คือ 9 4ไปจังซี่มันสิออกมันสิเข้าไปจังซี่เลขก็เจ้า
โอ้สิมาแบบนี้
รอบ
เรื่องเสีย
ครับ
นั้น
นี่
เลขก็เจ้ามันสิเข้าไป
ข่อยซื้อ
ครับ
จังซี่
อยู่นี่ดูเนาะ
97 มันออก
โอ
มันสิออกไป้จังซี่เลขก็เจ้า
79 ข่อยบ่กลับ
ตอนออก 53ออก 4ตอนออก 97
มันสิออก 7 7 9 ไปจังซี่คือ
ครับ
ออก 4 52 ออก 4
8คือ 8 9 ไปจังซี่ 9 4 ไปจังซี่
แต่ว่าใครเนี่ยรอบนั้น
โอ้ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆตัวอยู่
เลขก็เจ้ามันสิออกไปจังซี่
โอ้เลขสิมาแบบนี้
กลางนี่
มันสิไปจังซี่มันสิมาจังซี่เลขก็เจ้ามันสิ
เนาะครับเนาะ โอ้
เลข 89เดี๋ยว
ออกจังซี่
มันออกกับ
นี้หมดแล้วเด้อ
มันสิบ่เวียนแม่นบ่
แต่ว่าเก้านี่มัน
ข่อยก็ยังค่อยได้ตัวนั้น
บ่เวียนบ่เวียน
โอ้มันสิบ่เวียน
บ่เวียน
ข่อยได้
มันจะออกไปจังซี่คือสิออกไปจังซี่จังซี่
เอามาตอนนั้นเจ้าก็
ตา
น่ะ
โอ้
มหาที่เนาะ
ออก
ครับ
คืองวดว่างานกันมัน
มันก็อยู่ใน
ก็เลยมาเห็นกันล่องมัน
ออกหาสามถึงว่าได้เนาะ
หน่อยหน่อยหน่อยมันสิมาจังซี่
บัตรเขากลับมันกลับไป 20,000
โอ้
35
หน่อยสิมันสิมาจังซี่
หน่อยมันสิเวียนเนาะ
ข่อยว่าข่อยสิลุยพอดีข่อยเข้าไปเยี่ยมในห้องน้ำได้ยิน
ธรรมดามันสิมาจังซี่
โอ
แต่ว่า
แล้วก็มันสิไปจังซี่เรียกเขาเจ้า
้
53บอกว่าข่อยเลยดีใจเอากูได้อยู่ตัวนี้ว่ะ
ที่จริงเขาเฮ็ดไว้อยู่เด้เฮ็ดไว้ ในกระดาษ10กว่างวดมันบ่ถือว่า 10
ซุ่มนี่มักซื่อๆหรอก
มักหาสาม
เขาเจ้าเฮ็ดไว้
โอ้
คนสีกหนีซะนี่
คน
ห้อยสีกออกนี่
อันเฮ็ดไว้ก็สีกนี้หมด
เฮ็ดไว้เฮ็ดสถิติมันที่มันถือกมาตลอดมานั่นน่ะเขาเจ้า
มี คนจังไรอยู่นี่
มันก็ถือมาตลอดเนาะ
เฮ็ดไว้แล้วมันถือกมาตลอด มันสิออกจังซี่ออกจังซี่น่ะเลขน่ะ เฮ็ดไว้แต่คนสีกไปไสบ่ คนสีกหนีนี่ว่า
บ่ไปสั่งสรรค์หยังแล้ว
เสียงแล้วบ่ถือเนาะ
อืมครับครับโอ้
เสียงเราวิธีการน่ะสอนให้พร้อม
อันนี้ อันนี้ให้ว่า อันนี้
ว่าให้ตายเลย
ที่บ่มีตัวเน้นเลยเนาะครับเนาะสิเรียนเสมอ
เรียนเสมอเลย
เอาแบบเสมอภาพเลยเนาะ
คันเน้นก็เน้นจังซี่ล่ะนี่คันเน้นเน้นไปจังซี่ล่ะนี่เน้นไปจังซี่ล่ะ
โอ้ 8โอ้ครับ
เน้น94ฮะ
สาม
89 ไปจังซี่ล่ะเน้นจังซี่ล่ะคันเน้น
8 9โอ้ครับ
เข้ามาตัวใดเข้าก็หาใส่เอา
คือข่อยเฮ็ดไว้นี่คือ
ครับ
ที่แน่ๆยืนกลางไว้เลย
ข่อยบ่ทันได้กลับ
ยืนกลางไว้เลยติครับ
แต่ว่า
เฮ้อ79ไปจังซี่ล่ะเขาเจ้า
อืม
เน้นไปจังซี่ล่ะคันเน้นเพราะว่าเก้าแม่นตัวยืนนะ
โอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชม เก้าเป็นตัวยืน
คือข่อยไล่ใส่เบิดนี่นี่
ว่างันโดดขึ้นบนแต่ละเต็ม
โอ้ครับ
93 94
เห็นว่าหนึ่งอยู่กลาง
โอ้ครับ
95 96
ก้อนหนึ่งอยู่กลาง
โอ้เดือนหนึ่งวันเดือนกันสิ
97 98มานี่ข่อยสิกลับดิบัด
16โอ้17 นี่
ข่อยก็จะกลับ
ถ้ากันดึกเอาแต่
ของมันมักหก
39
16ไป
หลาย 161ไหม
49 69 79 89
อืม
บ่ถึงแล้วเพราะ
ไปซะนี่บัด
ครับต้องกลับไปเหมือนเนาะพอเนาะ
ว่าอยู่เลขลางบ่มีเจ็ด
อันนี้งวดเลยนี่อันนี้เฮ็ดไว้นี่
ใส่แต่หก
อันนี้สูตรบน
นี่ละงวดที่มานี่อันนี้สูตรบนนี่
อันนี้สูตรบน สูตรบน
สูตรบน
ผู้เพิ่นเอาครบเพิ่นก็ถือ
เนี่ยเจ้าเอาบ่เป็นตัวนี่95บ่มีเด้
ไปเอาเงินเหรอบ่พ่อใหญ่
มีแต่93กับ 94
สูตรบนเขาเจ้าออกไปจังซี่นี่เขาเจ้ามันก็ออกไปจังซี่ออกไปจังซี่แหละสูตรบนเขาเจ้าก็ได้แต่ว่ามันออก
อืมครับ
มันก็บ่แน่หาลางเที่ยมันก็ออกลงไปเสี้ยวหนึ่งไปจังซั่นน่ะ
จังซี่ล่ะเลขซุม มันบ่หน่อยมันสิมาเกี่ยวมันจังซี่มันหน่อย
อืม
เอาสองโมงกับอะไร
หน่อยหน่อยดิ
อันนี้สูตรล่างเนาะครับเนาะ สูตรล่างเห็นมี93 94 96 97
กันเฮามักคือได
95ก็มีเด้อ95ข่อยเจ้าบ่ลงเอาดิของข่อยมีอยู่ 95
98 โอ้ครับ 95ก็มี
ส่วนมากคันมาเขาหลายอาจารย์มาเข้ากัน
สีกเอาเด้อวิธีการสีกเอา
อืมครับครับครับ
เอาวิธีการไปหาเอาโลด
อืม ครับ
ก็เฮ็ดเบิ่ง
แต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นคือเขาเจ้า
ตั้งใจไว้ที่ 93 39ที่
อาจารย์สมมันโฆษณา
นี่ล่ะอาจารย์ถือดูจนมาเลขเขาอัดช่วงนั้น
อืม โอ้ถือดูจนเลขอันที่พอป้าด
พูดแล้วคุยบอกขาขวา
โอ้ยหาลางเที่ยมัน
ป้าดจน
โอ้อาจารย์ไง
ก็ว่าถึง
ป้าดจนเขาบ่ขายติ
บ้านมาเองอาจารย์ไงผู้นั้น
หาลางเที่ยมัน
บ่เว้าเล่น
ผู้นั้น
มาตำ
ซื่อ
น่ะผู้นั้นผู้นั้น
กับอี แม่น้ำหนึ่งกับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วเป็นอีแม่ฟองเบียร์เดี๋ยวนี้
เว้าเล่นซื่ออันยอดผู้เสียหายหลายแล้วเราซื้อหลายจักเราได้มาใส่บ่เอาอยู่นี่หรอก
ครับ
มาตำกันเรื่อยตำกันเรื่อย
มาตำกันเรื่อยเลย
ตำกันเรื่อยอัน
แม่นซื้อไปแล้วเขาก็คืนตัวนี้
เออคือ
โอ้
ลางเที่ยจ่ายเครื่องเดียวจำเป็นก็ได้เอาหาลางคนเขามา
ใจ จำเป็นก็ได้เอาโอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชม
คือเขาเจ้าเฮ็ดนะเขาเจ้าซื้อเอาดินี่เขาเจ้าซื้อไว้เบิดแล้วดินี่
ก็เจ้าซื้อให้หมดติครับ
ซื้อไว้แล้วนี่
อืม
มันต้องซื้อ
เขาเจ้าซื้อไว้แล้วดินี่
โอ้ครับครับ
นั่นล่ะอันนั้นน่ะจับเอาโลด
บ่แม่นว่าจะซื้อเมื่อเลขออกนี่เขาเจ้าซื้อเต็มแล้วดินี่
โอ้ครับครับ โอ้ ให้ท่านผู้ชมมาพิจารณาเอาเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
บ่เพิ่นข่อยนี่บ่ไปสร้างชาติหยังข่อยมานอนอยู่แต่นี่แหละ
เลขเพิ่นก็เข้ามา 10 งวดแล้วเนาะครับสูตรนี้เข้ามา 10งวดติดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะไปซื้อว่าเมื่อเลขออกเมื่อเลขสิออกเขาจะซื้อว่าซั่นบ่มี
ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมากะตามบ่มากะผ่านเนาะครับเนาะ
ที่แน่ๆ
ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อสุขหมานสุขผู้สุขคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆกันสุขผู้สุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
นั่น ต้องเอาผู้ซื้อดูๆ